เนี่ยขนมชิ้นเนี้ยเราชิมแล้วอร่อยมาก เราอ่ะ จะเป็นขนมที่ดี อ่าทุกทุกๆคนไม่อยากกินกันเลยเหรอ
แม่แกะให้หน่อย
อยากกินไหมทุกทุกๆไปชมอ่ะ
ถือให้
อยากกินไหมทุกทุกๆคนอ่ะ อยากกินไหม
อยากกินค่ะ
อยากกินมากไหม
นี่นี่
อยากกินมาก
ถ้า
นี่นี่นะครับ
เลย
ถ้าอยากกิน
นี่เราก็กำลังจะถ่าย น้องเขาอันนี้น้องซิดนีย์นะครับ
อ่า อ่าส่วนคนนั้นน้องเดอะล็อกครับผม
ไม่ใช่น้องเดอะล็อก
เดอะล็อกอยู่ปอไหนเชิญแนะนำมาเลย
ปหนึ่งทับสี่
ส่วนน้องซิดนีย์อยู่อ่ะอยู่อนุบาลสอง
ทับสาม
อนุบาลสองทับสามส่วนเนี่ย ตอนนี้เพิ่งเลือกเรียนนะเนี่ยเพิ่งเลิกเรียนแต่ตอนนี้ก็ค่ำแล้วมือตือไปเสริมไทยมา ก็ได้ขนมนี่มากับ อ่ากับอะไรนะ กับดินสอมาเดี๋ยวจะถ่าย ให้เป็นดินสอที่มีระเบียบ กว่าคุกกี้มีระเบียบวินัย ทุกคนอยากดูใช่ไหมล่ะ นี่ไง ที่เรามารวมเอาไว้แบบเนี้ย ดูดิทุกทุกๆคน นี่ไง เราแบ่งเขตด้วยนะ เนี่ยเพื่อมันจะไม่ได้หลงกัน เพื่อจะหยิบดี ถ้ามาปนกันปนกันแบบนี้ไม่ดีนะ ต้องเอามาแยกกันออก
อันนี้เป็นฝั่งของสีใช่ไหมซินี่
แยกกันแบบนี้ อือฮึ
อันนี้ฝั่งของดินสอ
อือฮึเราจะแยกฝั่งเอาไว้
อ่า
ถ้าเอามารวมกันเนี่ย
สดชื่น
ไม่ได้ อ่าทุกๆคนวันเนี้ย
โอ้ยอ่ะ
ตอนดึกแล้วนะเนี่ย นี่เนี่ย เนี่ย เนี่ย ตอนดึกเนี่ยยังไม่อาบน้ำแล้วเนี่ย นี่มันของก็มีค่าคลิปดีมาก คลิปก็ดีนะเนี่ย อ่ะ กดไลค์ให้ยัง
โอเค
โอ้โห ไลค์ให้เยอะเลยนะเนี่ย รีวิวของแล้วไม่มีแบบคราแบบขนมจะแถวตรงขนาดเนี้ย ทุกทุกๆคนรู้เลยใช่ไหม
รู้แล้วค่ะ โอเค
อ่าตอนนี้จบ
ลาแล้วยังคะ
กินโชว์ก่อนแม่ให้น้องกินโชว์ก่อน
คลิปแล้ว วันนี้ อ่า จบคลิปแค่เนี้ยล่ะ
ที่กินโชว์ก่อน ที่กินโชว์อะ
เออ อะไร
กินโชว์คน
กินโชว์เหรอ จะกินโชว์ จะกินโชว์นี่ไง นี่ซองมันเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ซองมัน
กินพร้อมกัน
แต่ว่าแกะแล้วกลิ่นหอม ดีมากเลยแถวตรงขนมดี
นี่ผมจะกินให้ดู มันมันจะรสชาติเป็นไง
ขนมเนี่ย อร่อยมาก
แม่แกะให้หน่อย
ขนมปิน
เดี๋ยวถือกล้องไว้ให้
ใบ พรุนของเดอะล็อกเนี่ยจะ มาอืมมันเค็ม
Thank you นี่จะเป็นแบบนี้
อ่า นี่ไงกินลองชิมดิ
อื ม
อร่อยมาก
อร่อยมากเลย
อ่าสองชิ้นนี้เป็นของที่ส่งดี
นี่ครับ
อร่อยมาก
อืมไม่ขายปังสิ
อร่อยที่กินดิม
อืม
อะไรดิบๆอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวล็อกมารีวิวบ้าง
อืม
โอเค
จบคลิปแค่เนี้ยล่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ไลค์ไลค์ไลค์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวล็อกต้องรีวิวบ้างนะเนี่ย ของดีแบบเนี้ยอย่าอายนะ อย่า.